ในพิธีเปิดนั้นสำคัญยิ่ง
พูดจริงๆนั่ง
ในพิธีเปิดนั้นสำคัญยิ่ง ถ้าเอาอนุบาลเอาป.1 มา มันก็จะมีแต่เสียงคุยกัน
ไปพูดครับ
ที่เลือกมาเนี่ย
ไปละ
ที่เลือกมา
ด้านหลังเพราะว่าด้านข้างจะเป็นขั้นเดิน ถ้าลงด้านนี้ถ้าท่านลงด้านนี้ ก็ให้ คุณครูราตรีพานำหน้าไว้ก่อนเลย แล้วก็เด็กนักเรียนฟังนะลูกเด็กอะไรนะคุณชื่อ คนป.5 ป.5 นิรมนต์แสงป้องก็แนะนำผลงานตัวเองนะ จริงว่าการนิทรรศการคือดีเยี่ยมหมดกับว่าไปสินะลานเข้าใจหรือยัง ใจแล้วเนาะโอเค
แจ้งกำหนดการและคณะครอบครัว อนุบาลภูเวียงได้รับความเมตตาสูงสุดจากท่าน บัณฑิตพันธ์ปัทมา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูเวียงประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนภูเวียงท่านมีเมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ เอาพนมมือลูก ทุกท่านกล่าวคำบูชาพระพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปัน
ไปคู่กับวันภาษาไทยแห่งชาติเข้าด้วยกัน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสนองนโยบายโครงการรักภาษาไทยของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยอันเป็นภาษาประจำชาติ 3. เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ความสามารถทางภาษาไทย 4. เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด ในการจัดงานครั้ง
ความชัดเจนจังหวะจะโคน ใช้ได้เลย วันอย่างนี้อยากจะให้แขกมาฟัง นะอยากจะให้แขกมาฟัง กล่าว แผ่เมตตาอย่างนี้ก็ เหมาะสมก็ยังมีจะต้องปรับปรุงนิดหนึ่งน้องๆอนุบาล แผ่เมตตาเนี่ยต้องกล่าวให้ เสียงพอดีนุ่มแต่ก็ไม่ใช่ถึงขนาด เสียงอ่อยเสียงหวานอะไรหรอกนะแผ่เมตตาอย่างนี้ก็ทำได้เหมาะสม แล้วก็ขอชมเชยอีกต่อมา วันนี้มาเห็นบรรยากาศในห้องประชุมตรงนี้ ทราบว่ามีนักเรียนสองสายชั้นมาด้วยพวกพี่ๆอย่างนี้ก็จะเป็นการดีที่สุดเลย ในการประชุมกัน หน้าเสาธงก็เหมือนกัน ก็ดีใจนะว่าพวกเราอยู่ร่วมกันมา ถึงระดับป .5 ป .6 แล้วทำได้ขนาดนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับสมกับที่คุณครูทุกท่านได้ทุ่มเทเพื่อพวกเรา ทุกวินาทีที่อยู่ในหน้าที่ราชการท่านมาปฏิบัติงาน คุ้มค่า ผู้บริการก็ไม่เหนื่อยถ้าเห็นพวกเราปฏิบัติได้อย่างนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ จากที่ คุณครูอุไร ในฐานะหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้กล่าวรายงานมา ก็ ถือได้ว่าทั้งคุณครู และนักเรียนทุกคน ได้มีส่วนร่วมในการเตรียมงาน ทำเป็นผลงานไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพบรรยายภาพต่างๆก็ทำได้ดีนะขอชื่นชมวันนี้หลังจากลงไปตรงนี้ก็จะดูขอดูอีกครั้งหนึ่ง ท่านสุนทรภู่ ขอไปเอาเรื่องรักภาษาก่อนจะเห็นในป้ายนะในป้ายหน้า หอประชุมเนี่ย ไม่เว้นแต่ละวัน ที่หนักที่สุดเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเครื่องวิดีโอเนี่ยบ่เป็นหยังแม่นบ่
ที่จับบ่อยที่สุดคือยาอะไร
วิดีโอเลย
ยาบ้า ยาบ้า เยอะเลยนะเพราะฉะนั้นครูเนี่ยอายุ60 ปีแล้ว ยังไม่เคยเห็นเลยจริงๆเอา
ของโลกด้วยท่านสุนทรภู่นะครับพ่อครูสวัสดิ์จะ พาพวกเรา ได้สดุดี
26 มิถุนา มาน้อมนก เวียนบรรจบสดุดีกวี สาร รอยอักษรรอยสละภาษาการ โลกกล่าวขานสุนทรภู่ครูกวี ยอดประพันธ์วรรณกรรม ล้ำเลอค่า โปรดภาษาเห็นประจักษ์ เป็นศักดิ์ศรี ฉันทลักษณ์งดงามตามวิธีเอ่ย ช่างสุนทรีไพเราะสนอง คำราชนี้ มากมายหลายหลากลก กาพรบทสำนวนรวนคม คำ สุภาษิต ควรค่า น่าจดจำพอน้อมนำ คำสอนสะท้อน ใจ26 มิถุนา วันภาวา ก้มกราบาทยอดครู ผู้เลื่อมใส เป็น มณีกวีศิลป์แผ่นดินไทย ร้อยดวงใจขอบูชา บิดา กลอน
ขอบคุณพ่อครูสว่างกำเดช
เป็นผลงานที่งาน ตัดสินหรือยัง อันนี้ กวีคืออะไร ฮะ กวี กวีเอกเขาเขียนว่าสุนทรภู่เป็นกวีเอกคืออะไรต้องทราบนะ
ในช่วงนี้นะครับท่านผู้บริหารนะครับกำลังไป
ว่าเป็นงานเป็นยังไง
เยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับของพวกเรานะครับเป็นการจัดนิทรรศการวันสุนทรภู่และก็เป็นวันต้านยาเสพติดโลกนะครับ คำขวัญของ วันต้านยาเสพติดโลกก็มีด้วยในตอนเช้านี้ก็ให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ
โลกก็
ผลงานตัวเองอยู่ตรงไหนก็แนะนำท่านด้วยนะครับ
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
เอามาจากเรื่องไหนเอามาจากเรื่องอะไร
แนะนำแม่
ไอ้ภาคนี้ชอบภาคไหน ชอบภาคไหนเอา หรือยังไม่ชอบ เอาว่าแปลว่าอะไรอ่านว่าอะไร อ่านว่ายังไง เนี่ยไอ้ชอบอ่านว่ายังไง ไปทางไทยอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยมีอะไร โอ้แต่ชอบกูต้องอ่านออกเออเอา ฮะ ถ้าชอบกูต้อง แอนตี้
ลง
แปลว่าต่อ
ลูกๆนักเรียนอย่าวิ่งเล่นไล่กันลูกขณะนี้ให้ดูงาน ใครที่วิ่งเล่นหยอกล้อไล่กันอยู่ก็หยุดหยุดซะ เดินเอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง